สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถตู้นะคะ ALPHARD ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ รถสวยงามมาก งานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเปรมใจมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรีสั่งซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้าเพิ่งไปซื้อรถตู้มาใหม่นะคะ ก็คือส่งข้อมูลมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ทุกด้านเลย ก็ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นเลยนะคะ ตรงปีปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ใหญ่เลยนะคะ อ่ารถจะใหญ่กว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้มีความยาวมากกว่า ตัวผ้าเลือกเป็นตัวนำเข้านะคะ เศษสลันกันแดดกันฝนกันฝุ่น งานเย็บแบบล้มตะเข็บชายด้านล่างจำยังยืดให้ ด้านหลังของเอาผ้าจะมีเสาอากาศนะคะ เราทำที่สวมเสาอากาศให้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าสังเกตเวลาคลุมจะมีแรปตัวสีดำนะคะ เหมือนเดิมคลุมไว้ฝั่งด้านหน้าเลย งานเรียบร้อยนะคะ ก็ลูกค้าสั่งมา ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุมรถตู้นะคะ แบบนี้เลย ตัดตรงรุ่นให้ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อนค่ะ